การพัฒนาคนถือว่าเป็นรากฐานสำคัญต่อการพัฒนาประเทศ และการศึกษาที่ได้มาตรฐาน ถือว่าเป็นเครื่องมือสำคัญในการขับเคลื่อนประเทศไปสู่เป้าหมาย คำถามมีอยู่ว่า เราจะพัฒนาการศึกษาที่มีมาตรฐานของโรงเรียนวัดโพงามได้อย่างไร คณะกรรมการการพัฒนาการศึกษาของโรงเรียนวัดโพงามได้ดำเนินโครงการตามแผนงาน และระดมความคิดเพื่อสร้างแนวทางการพัฒนาขั้นพื้นฐาน เพื่อนำไปสู่การสร้างบุคลากรที่มีคุณภาพ และการขับเคลื่อนยกระดับมาตรฐานการศึกษาให้มีผลสัมฤทธิ์และมีส่วนสำคัญในการสร้างความเข้มแข็งด้านการศึกษาและสังคมอย่างยั่งยืน โดยผ่านกิจกรรมดังนี้ หนึ่ง ขับเคลื่อนการพัฒนาและยกระดับการจัดการศึกษาในสถานศึกษาขั้นพื้นฐานแบบกลไกตลาด โดยผู้ปกครอง ชุมชน และเอกชน มีส่วนร่วมในการพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา ได้มีคุณลักษณะและสมรรถนะความเป็นผู้นำในการบริหารสถานศึกษา ทางด้านคุณธรรม จริยธรรม และผลสัมฤทธิ์ทางการศึกษา สอง จัดทำและเผยแพร่ข้อมูลสารสนเทศของสถานศึกษาตามหลักธรรมาภิบาลที่โปร่งใสและตรวจสอบได้ จัดทำข้อมูลเผยแพร่จากภายในสู่ภายนอกให้ทุกคนมีสิทธิ์เข้าถึงได้ และแบ่งปัน Best Practice กระตุ้นการมีส่วนร่วมจากทุกภาคส่วน และสร้างความเชื่อมั่นในการสนับสนุนโรงเรียน สาม ส่งเสริม สนับสนุน และพัฒนาระบบ ไอ ซี ที เพื่อการศึกษาและการบริหารจัดการสื่อ สนับสนุน ส่งเสริมการศึกษาจากระบบอนาล็อก เป็นระบบดิจิทัล ที่มี ไอ ซี ที เป็นโครงสร้างพื้นฐาน ทำให้ครูและนักเรียนเข้าถึงและถ่ายทอดข้อมูลความรู้อย่างมีประสิทธิภาพ พัฒนาทักษะการใช้ข้อมูลอย่างมีคุณค่า และมีระบบความปลอดภัย สี่ รายงานการพัฒนารูปแบบการเรียนการสอน Active Learning จัดทำคู่มือการจัดการเรียนการสอน และส่งเสริมกิจกรรมหลักสูตร ที่เน้นการพัฒนาการมีจิตสาธารณะ เพื่อการบริการชุมชนและสังคม ครูรักและเอาใจใส่ ปลูกฝังให้นักเรียนรับผิดชอบต่อส่วนรวม มีการให้บริการต่อชุมชน เรียนรู้ปัญหาของส่วนรวม และร่วมกันศึกษาหาแนวทางที่จะแก้ไข ห้า ส่งเสริมการมีรายได้ระหว่างเรียน ควบคู่ไปกับการอนุรักษ์วัฒนธรรมไทย จัดกิจกรรมส่งเสริมสนับสนุนที่หลากหลาย เพื่อเป็นการอนุรักษ์วัฒนธรรม ควบคู่ไปกับการหารายได้ระหว่างเรียน และสามารถช่วยแก้ปัญหานักเรียนที่มีความบกพร่องด้านอารมณ์ และสมาธิสั้นได้อีกทางหนึ่งด้วย วันนี้ด้วยการผนึกกำลังจากทุกภาคส่วน โรงเรียนวัดโพงามของเรา จะมีเยาวชนที่เป็นคนเก่ง และเป็นคนดี พร้อมแล้วที่จะเข้าร่วมเป็นฐานกำลังที่เข้มแข็งในการพัฒนาประเทศต่อไป ก้าวเดินไปบนเส้นทางอย่างมุ่งมั่น เพื่อโรงเรียนมาตรฐานอันยิ่งใหญ่ ร่วมมือกันเรียนรู้สู่เส้นชัย ทุกดวงใจหลอมรวมเป็นหนึ่งเดียว